สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับ วันนี้ฮะก็พามารับชมครับกับอีกหนึ่งคันครับที่ยังน่าสนใจอยู่นะ สำหรับตัวนี้ครับเป็น Toyota REVO ครับตัว 2.4e ครับปี 2019 ครับรถหมดสัญญาเช่า นะครับอีกรุ่นที่น่าสนใจก็ยังน่าใช้อยู่นะครับผม นะเดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันนะครับผมตัวนี้รถค่อนข้างเรียบร้อยครับ มีประกันมี warranty ให้เช่นเคยนะครับผมรวมถึงครับส่งฟรีทั่วประเทศด้วย ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้หมดนะครับผม นะเดี๋ยวดูไฟหน้า สวยๆเลยกระจังหน้า สวยนะเรียบร้อยเลย นะครับพาดูรอบๆคันกัน เนี่ยต้องบอกว่ารอบๆคันเนี่ยค่อนข้าง สมบูรณ์ นะฮะตัวนี้จะได้เป็นตัว4ประตู ตัว Z Edition ครับ4ประตู Z Edition ก็จะพาดูรอบๆคันกันแบบนี้เลย นะฮะ ภาพรวมตัวรถค่อนข้างสวยครับ นะ ตัวนี้ เป็นตัว E นะครับผมเป็นตัว E มีเซ็นเซอร์หลัง นะครับผมมีการรับประกันโครงสร้างนะคันนี้ เจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ครับกอไม้มารับซื้อคืนเต็มจำนวน นะครับผม บอกเลยว่าตัวรถมาใน โครงสร้างที่ค่อนข้างดี นะฮะ ภาพรวมต่างๆเนี่ยดูดีเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูห้องเครื่องกันนิดนึง นะครับใครที่หารถไว้ใช้งานในชั่วโมงนี้ผมบอกว่า ด้วยตัวรถแบบนี้ครับมี warranty ให้หมดนะฮะมี warranty ให้ครบครับ ประกันเครื่องเกียร์นะครับมีให้สูงสุดถึง2ปี 20,000 โล นะฮะ เดี๋ยวดูห้องเครื่อง ตัวเพจครับนี่นะเพจป้ายมก.มีครบครับคานหน้าเดิมสวย นะคานหน้าเดิมสวยเลย นี่นะตัวหม้อน้ำเดิมนะครับ ลูกศรนี่มองเห็นชัดเลยนะฮะลูกศรคานหน้าครับ โดยรวมดูดีนะฮะแล้วก็ไฟหน้าเดิม นะฮะ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับ ปั๊ม ABS เนี่ยมีมาครบครับตัวเครื่องแห้งเดินเรียบนิ่ง นะฮะพร้อมใช้งานเลยทีเดียวแล้วก็ตัวฝากระโปรง ก็มีไอตัวตาปั๊มนี่นะปั๊มตาโตต้าอยู่ตรงนี้นี่ นะปั๊มตาไว้ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ภาพรวมสวยนะห้องเครื่องดูดีเลยเดี๋ยวดูภายในกันนะดูภายในกันสักนิดหนึ่ง ต้องบอกว่าคันนี้ เชียร์แนะนำเลยนะครับผม ตัวปรับกระจก นี่นะพับไฟฟ้านะใช้งานได้ปกติ นี่นะตัวพับไฟฟ้าครับ กระจกระบบไฟใช้ได้ครบหมดนะครับพวงมาลัยได้เป็นมัลติฟังชันด้วยตัวนี้นะนี่มีตัวปรับอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย นะแล้วคันนี้ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ 89,000 ครับการันตีไมล์แท้นะคุยกันแบบนี้ วิทยุ FM AM Bluetooth นะครับผมพร้อมใช้งานนะฮะ เกียร์คันนี้ได้เป็น 6 สปีดนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับโหมด Eco แล้วก็ Power Mode นะมีมาครบแล้วตัวเบาะผ้าสีดำ นะครับผมเรียบร้อยสวยนี่ ไม่ล้มเลย เบาะเรียบเนียนสวยเลยแล้วดูผ้าหลังคาด้วย นี่ครับผ้าหลังคาสะอาดไม่มีรอยเจิมรอยยันอะไรนะสวย เรียกว่าคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็น่าใช้มากๆนะฮะ นี่ในส่วนของ เบาะคนนั่งด้านหลังครับ เนี่ยครับสะอาด สวยเลยไม่มีขาดแผงประตูสวยนะคันนี้สวยจริง นะฮะ ใครที่หารถใช้งานนะครับผมบอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มมากคันนี้ คันนี้ดูแล้วแบบสวยถูกใจเลยนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ คันนี้ซื้อได้ นะครับรถเรียบร้อยสวยพร้อมใช้งาน มีวารันตีให้นะครับผม มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้สูงสุดถึง2ปี 20,000 โลนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้อีก นะครับผมสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยโอ้สวยๆแบบนี้นะฮะ ใครที่กำลังลังเลอยู่นี่ผมบอกเลยถ้าช้านี่น่าเสียดายแล้วเดี๋ยว เฮ้ยฟิล์มอะไรเนี่ย 3M เหรอ คันนี้ฟิล์ม 3M ด้วยรอบคัน โอ้โห คันนี้ได้เป็นฟิล์ม 3M ด้วยรอบคัน นี่นะบานหน้าก็ 3M ภาษีเดี๋ยวไปดูป้ายภาษีแป๊บหนึ่ง ภาษีปีอะไรเอ่ย โอ้ภาษีตุลา68นะ โอเคภาษีไม่ขาด ดูล้อยางสิ ล้อยางปีอะไร ยางบิสโตน ได้ปีอะไรเนี่ยผมหาแป๊บหนึ่ง ปี23เอ้ยคันนี้พร้อมใช้งาน เอาไปขับได้เลยนะคันนี้นะ อ่ะ คันนี้สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับเป็น Toyota Revo ตัว 2.4e ปี 2019 นะ คันนี้ราคา 468,000 นะครับผม ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศรับประกันโครงสร้างออกได้ทุกอาชีพนะโทรมาพูดคุยกับเรานะโทรมาพูดกับผมครับเซลเจี๊ยบ เบอร์จะขึ้นไว้ที่ด้านบนนะด้านขวามือด้านบน ใครที่กำลังหารถใช้งานแล้วยัง ตัดสินใจไม่ได้ครับฝากคันนี้ไว้อีกคันหนึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีก choice หนึ่งฮะคันนี้สวยจริงแต่ต้องไวนะต้องไวบอกเลยถ้าเห็นคลิปนี้แล้วโทรมาเลยนะ ตัดสินใจให้ไวนิดนึงครับผม โอเคประมาณนี้คันนี้รถดีรถสวยไม่ต้องพูดเยอะใครได้ไป คุ้มแน่นอนโอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ